ตุนตุนจะด่าไม่ตุนแน่ไม่ตุนแน่ ทำแล้วแน่หนูทำแล้วน่ะ ตุนตุนนี่ไหม ตุนตุนไอ้ ตุนตุนเองนะ ทุกคนทุกคนดูดิผมไม่เนียนโซเนียน ดูหันพี่ผมโยเนียนโซเนียนนี่ไป มันจะขยายเป็นเส้นตนดูนี่นะ ดูนี่นะ เอ๊ะดูนี่มันขยายเป็นเส้นตนเลย
ของคุณแม่เขาบอกว่าอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์หน่อย ช่วงเปิดเทอมอย่างนี้เนี่ยก็เด็กๆจะซื้ออุปกรณ์การเรียนซื้อชุด
นี่คือ เทียนท่านนวล เอกแม่ฮะมีสักครู่ครับลูกชายวัยสาว14 ปีของคุณบ้าน
ว่าข่าว
โตเป็นหมาเนียนตูดดูไปหาแล้วจำไปแล้ว หนูอาจารย์หาไฟหาหนูอยู่แม่อย่ามันนูวินได้ไหม พี่นวลทับทำให้แม่รู้สึกอับอาย มันต้องได้รับผลกรรม คาถาเนโอนิบัส อนุตสุด
อารมณ์ดีมันไม่รับแจ้ง
กินแลหันมาพูด
อาไฟไหม้ไฟไหม้